มาร่วมงานไทย Bangkok Pride Month วันนี้ค่ะ
โอ้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นความประทับใจมากนะเพราะว่างานปีนี้มันเป็นงานระดับเอเชียเป็นงานที่ใหญ่แบบก็บอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียนะครับแล้วก็เป็นงานที่เขาเรียกว่าอะไรทุกเพศนะทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับนะก็ผมเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ร่วมงานเป็นผู้สนับสนุนงานแล้วก็ผลักดันเรื่องนี้มาโดยตลอดผมดีใจมากที่เห็นภาพนี้หวังว่างานที่ดีแบบนี้ จะเป็นงานหลักของประเทศเป็นงานหลักของภูมิภาคเป็นงานหลักของโลกที่จัดขึ้นในประเทศไทย
แต่ละท่านแบบว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างกับ PrideMonth ในปีนี้ค่ะที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากปีที่ผ่านมา
ให้พี่หน่อยอ่ะ
หมายถึงว่างานปีนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
มีความแตกต่างยังไงบ้าง
เพราะว่าปีนี้ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อย
คือว่าปีที่แล้วใหญ่ปีนี้จะใหญ่ขึ้นอีกนะครับผมรู้สึกว่า รู้สึกภูมิใจดีกว่าครับรู้สึกว่าแบบ พองานมันไม่ได้แค่ในไทยเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะออกไป สายตาคนข้างนอกด้วยครับอันนี้มันถือว่าทำชื่อเสียงให้กับบ้านเราเหมือนกันนะครับ ก็รู้สึกดีครับ
ๆหมอปลาคะรู้สึกไงบ้างคะ
หมอปลา
ก็เหมือนที่ทุกคนสัมภาษณ์ไปแล้ว ความรู้สึกเดียวกัน
ทำไมหมอปลาโยนอย่างนี้ล่ะคะ
ความรู้สึกเดียวกันนะก็มาสัมภาษณ์สงครามไปแล้วไง
โอเค
ความรู้สึกเดียวกัน
เพื่อแบบมีความแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยพ่อ
ไม่ เห็นเหมือนกันที่ทางเดียวหมดเลย
งั้นถามดีกว่าในอยากถามความคิดเห็นเกี่ยวกับความสมรสเท่าเทียมของแต่ละคนเลยรู้สึกยังไงบ้างคะที่มีการอะไร
คือเดี๋ยวนี้ยุคนี้มันเป็นยุคสมัยที่มันทันสมัยแล้วเนอะมันควรที่จะแบบเลิกความคิดที่เป็นสมัยก่อนที่มันเป็นเรื่องของการแบ่งแยกว่าขอโทษนะเป็นแบบว่าคนนั้นไปเหยียดว่าเป็นตุ๊ดเกย์กระเทยหรืออะไรต่างๆนานาผมว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วผมอยากให้ทุกคนลองเปิดใจก่อนอย่างแรกว่าผมมีเพื่อนที่เป็น LGBT ในเวลาที่เรามีความทุกข์ที่สุดเนี่ยคนพวกนี้เขามีสิ่งที่ดีมากๆนะคือทำเยียวยาความรู้สึกของเราจากที่เราทุกข์ มันเป็นสุขไปได้เลยนะครับผมไม่อยากให้ทุกคนตั้งกำแพงขึ้นมาแล้วก็ไปเหยียดเรื่องแค่เขาไม่เหมือนเราอะนะครับทุกคนมีความ เป็นตัวเองมีสิทธิ์ในร่างกายตัวเองจะเป็นอย่างไรนะเขามีสิทธิ์ในเรื่องการสมรสเท่าเทียมผมเห็นด้วยตั้งแต่วันแรกที่เริ่มนะผมประสานเอาง่ายๆ พี่ๆผู้หลักผู้ใหญ่ผมเนี่ยที่อยู่ในมุมของการเมืองแล้วกันผมยังโทรไปหาเขาเลยบอกว่าพี่ช่วยดันหน่อยช่วยสนับสนุนหน่อยนะครับจนมีพี่ๆบางคนเขาก็เชื่อในสิ่งที่ผม บอกด้วยนะก็สนับสนุนจนวันนี้มันเข้าใกล้ความสำเร็จไปมากขึ้นทุกปีทุกปีก็รอคอยในความสำเร็จที่มันเป็นความสำเร็จแบบที่สุดแล้วกันครับ
รู้สึกไงบ้างที่แบบประเทศไทยก็เป็นศูนย์กลางในการจัดงาน PrideMonth ด้วย
เห็นด้วยครับผมเนี่ยเอาจริงๆนะวันนี้ไม่ได้แค่อยากให้เป็นกรุงเทพเป็นศูนย์กลางผมอยากให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของโลกเลยนะคือคนที่ผมบอกให้เรื่องของ LGBT มันไม่ได้มีแค่ความแตกต่างแค่เรื่องเพศนะครับคนพวกนี้ผมมองว่าเราลองดูในงานเขาจัดเนี่ยงานเขายิ่งใหญ่ เป็นภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยไม่ได้แค่ความเท่าเทียมนะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจแล้วนะครับนำเงินเข้าบ้านเราเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราสนับสนุนอย่างจริงจังจะมีชาวที่เป็น LGBT เอาที่เนี่ยเป็นฮับของโลกเนี่ยผมว่าคงได้เงินเข้ามาอีกเยอะมาก
อ่ะอยากให้ฝากถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
ครับ
วันนี้มีแบบว่าได้ไปร่วมขบวนเดินกับพวกเราด้วยไหมคะ
เดินครับเดินครับเดินครับก็
อยู่ในขบวนไหนคะ
อยู่ขบวนสุดท้ายครับผมขบวนสุดท้ายก็เดี๋ยวให้ทุกคนออกไปก่อนแล้วเราก็ออกสุดท้ายก็ระหว่างนี้ใครที่ดูอยู่ขอเรียนเชิญทุกคนครับนะยังพอมีเวลาเรามาร่วมแสดงพลังของคนไทยแล้วก็ความเท่าเทียมทางเพศมาร่วมงานนี้ครับยังทันครับยังทันครับผม
โอเคค่ะ อินเสิร์ตให้หน่อยนะคะ